สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างเว็บไซต์นะคะ ด้วยตัว Google Sites ค่ะ วิธีการเข้าไปถึง Google Sites นะคะ ก็คือเราเข้าไปที่บัญชีของ Google นะคะ แล้วก็เลือกที่ปุ่ม 9 จุดด้านบนมุมขวาค่ะ เลือกเมนู Sites นะคะค่ะ ถ้าเมนูนี้ไม่เจอนะคะ เราสามารถใช้วิธีการหนึ่งค่ะ พิมพ์คำว่า sites เติม s นะคะ .google.com แล้ว enter ทีหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราไปที่ปุ่มบวกเพื่อสร้างค่ะ เราก็จะได้เว็บไซต์มาแล้ว 1 เว็บไซต์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราละที่จะมาเรียนรู้นะคะว่าเราจะสร้างเว็บไซต์อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยก็คือที่บนมุมตรงนี้ค่ะจะมีเว็บไซต์ที่ไม่มีชื่อนะคะ ให้เราใส่ชื่อก่อนนะคะ เช่นเราอาจจะสร้างชื่อว่าเก๋ Portfolio นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็ Copy มาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ ด้านซ้ายบนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตรงนี้เป็นชื่อของหน้า แปลว่าอะไรก็คือ อย่างเช่นในเว็บไซต์จะมีหน้า Home Page หน้าแรกนะคะ มีหน้าที่ 2 ก็คือเป็นแท็บอื่นๆนะคะ อันนี้เราอาจจะใส่ชื่อของ Copy เลยนะคะ ก็คือใช้คำว่า Ge's Portfolio เป็นชื่อของหน้าแรกนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เป็น Home นะคะ หน้าแรกก็คือ Home นะคะ เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะปรากฏว่าตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนขนาดของหัวข้อได้นะคะ แล้วก็มีฟอนต์มีลักษณะของรูปแบบนะคะ เช่นทำให้มันเป็นตัวหนานะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ หรือว่าชิดซ้ายชิดขวาก็ว่าไปนะคะค่ะ ตรงส่วนหัวนะคะที่เป็นด้านบนเนี่ยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนประเภทของมันนะคะ ประเภทส่วนหัวก็คือทำให้มันใหญ่นะคะทำเป็นแบนเนอร์ขนาดใหญ่หรือเป็นแบนเนอร์ธรรมดา หรือว่าใส่แค่ชื่อเท่านั้นนะคะ ใส่แค่ชื่อเท่านั้นก็คือจะไม่ได้มีปกต่างๆนะคะค่ะ ตรงนี้เปลี่ยนได้อีกนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของด้านบนใช่ปะคะนะคะถ้าเราไปดูพื้นที่ด้านขวาบ้างค่ะ ด้านขวาจะมีเมนูหลักชื่อว่าแทรกหน้าเว็บแล้วก็ธีมค่ะ ตอนนี้จะพาไปทุกคนไปที่ธีมก่อนนะคะ ก็จะมีธีมแบบง่ายนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะคะ หรือธีมชื่อว่าอริสโตเติลนะคะ กดดูค่ะ นักการทูตนะคะ Vision ราบเรียบนะคะ Vision ก็สวยดีนะคะค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะนะคะ แล้วตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบอักษรได้จากตัวหนาทันสมัยคลาสสิกนะคะ ก็เลือกไปนะคะ นะคะ โอเค มันอาจจะดูไม่ค่อยออกบางครั้งว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนธีมเป็นแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะเพิ่มหน้าเว็บได้อย่างไรนะคะ เพราะตอนนี้เรามีแค่หน้าแรกค่ะ วิธีการก็คือไปที่คำว่าหน้าเว็บค่ะ แล้วก็กดบวกค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มบวกเขียนว่าหน้าเว็บใหม่กับลิงก์ใหม่ ให้เราลองเลือกคำว่าหน้าเว็บใหม่ก่อนนะคะ อย่างเช่นหน้านี้นะคะ เราอาจจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติของเราไป อย่างเช่นเรื่องของตัว portfolio ต่างๆดีกว่านะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ นะคะ เมนู portfolio ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะก็ไปที่บวกอีกนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เรื่องของ contact us นะคะ ติดต่อฉัน ติดต่อ ครูเก๋นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เมนูติดต่อครูเก๋ก็จะขึ้นมานะคะ ตอนนี้เรามาดูว่าลิงก์ใหม่คืออะไร เราสามารถที่จะใส่ลิงก์นี้นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมไปยังเว็บอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อเว็บที่เรามีแหล่งเรียนรู้นะคะ สมมติว่าเก๋มี จะเป็นเว็บที่เราทำนะคะ หรือว่าเป็นเว็บที่ ภายนอกก็ได้นะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีทั้งธีมนะคะ เราก็เรียนเรื่องของการทำหน้าเว็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาใส่เนื้อหากันนะคะ การใส่เนื้อหาก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนไปที่หน้าแรกก่อน ค่ะ หน้าแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปที่เมนูแทรกค่ะ ค่ะ การทำ Google Sites เนี่ยก็คือเราจะใช้การแทรกต่างๆ เช่นแทรกข้อความ รูปภาพนะคะ ฝังหรือ embed code ต่างๆเข้ามานะคะ หรือว่าใช้ผ่านจาก Drive นะคะ ตอนนี้เบสิกเลยก็คือไปที่ข้อความค่ะ ก็จะมีเราสามารถที่เราแทรกกล่องข้อความเสร็จใช่ป่ะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ละนะคะ หลังจากนั้นก็จัดหน้าค่ะ เช่น ปุ่มนี้นะคะ ก็ให้อยู่ตรงกลางนะคะ เปลี่ยนข้อความนะคะ ข้อความหมายถึงเปลี่ยนรูปแบบข้อความนะคะ เช่นข้อความปกติ เปลี่ยนให้เป็นส่วนหัว มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ หรือให้มันเล็กก็กดคำว่าเล็กนะคะ มันจะมีรูปแบบให้อยู่แล้วนะคะ หัวข้อย่อยนะคะ เฮ้ย อันนี้สวยนะคะ เราก็จะเลือกนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับธีมที่เราเลือกเลยนะคะ สีสันนะคะ เพราะมันจะช่วย ทำให้เราออกแบบเว็บไซต์ได้ง่ายขึ้น โดยที่เราไม่ต้องเลือกสีเองนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ เมนูด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ของส่วนนี้นะคะ ก็จะมีเมนูจานสีนะคะทำสำเนาแล้วก็ลบค่ะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เช่นอาจจะให้มันมีสีเทาๆจางๆ ตรงนี้ก็ทำได้นะคะ มันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ โอเคค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เกดชอบใช้นะคะ คือด้านการออกแบบค่ะ Layout นะคะ สมมติว่าเราเลือก Layout นี้นะคะ มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เถิบเข้ามานะคะ เราสามารถที่จะใส่รูปภาพฝั่งนี้แล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้ได้นะคะ สมมุติว่าตรงนี้เกดจะใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ ก็กดอัปโหลดนะคะ หรือว่าเลือกจาก Drive ก็ได้นะคะ ตรงนี้ใส่ YouTube มาปฏิทิน หรือว่า Google Map แผนที่มาก็ได้นะคะ ตรงนี้จะอัปโหลดรูปนะคะ Desktop เลือกรูปที่มีอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เป็นต้นเนอะนะคะ หลังจากนั้นด้านตรงนี้ก็จะมีเมนูการ crop ต่างๆนะคะ เราสามารถด้านขวามันมี layout ให้อยู่ใช่ปะคะ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้ เว็บไซต์นี่ใช้แล้วแบบมันใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่ายค่ะ ใส่ชื่อเราลงไปใช่ปะคะ ตรงนี้มันจะมีเนื่องจากมันเป็น layout ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งได้นะคะ แต่ตรงนี้เก๋ต้องการอย่างเช่นเราอาจจะใส่เว็บไซต์ที่เราอยากจะใส่ลงไปนะคะค่ะ ตรงนี้ค่ะพอเราพิมพ์เว็บไซต์ scurveteam.com ใช่ป่ะคะ เราไฮไลท์มันนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะสร้าง hyperlink ค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่าแทรกลิงก์ค่ะนะคะแทรกลิงก์เสร็จมันก็จะให้เราเช็คค่ะว่าคือลิงก์นี้ตรงกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็กดใช้ค่ะโอเคนะคะ ใส่รูปได้ละนะคะ แล้วก็จะทำให้ดูมีสีสันละในเว็บไซต์เรานะคะ ถัดมานะคะ สมมุติว่า layout เราเลือก layout อื่นแบบนี้ 4 อันนะคะ มันก็จะมีรูปภาพให้เรา 4 แบบแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถกดบวกเข้าไปก็จะคือให้อัปโหลดรูปภาพนะคะ หรือว่าเลือก YouTube อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการส่วนนี้นะคะ เรากดที่ส่วนนี้เราก็ลบไปนะคะ ส่วนอื่นก็ยังอยู่ได้นะคะ เป็นต้นค่ะ ตรงนี้เก๋ไม่เอานะคะ กดลบทิ้งเลยนะคะ อันนี้ที่จะใช้บ่อยอย่างเช่นตัวแบ่งเก๋ก็จะใช้บ่อยนะคะ เช่นแบ่งสัดแบ่งส่วนตรงนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มสไลด์นะคะ สไลด์งาน Google เอกสารต่างๆ Google Sheet Form นะคะโอ้เก๋เลือกเป็นสไลด์ค่ะ เช่นเรามีสไลด์เกี่ยวกับวิชาที่เราสอนอยู่เราจะแทรกเข้าไปค่ะ เลือกมาก่อนนะคะ แล้วก็แทรกเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสไลด์ที่เราอาจจะนำเสนอตัวเอง หรือว่าเป็นรายวิชาต่างๆนะคะ เวลาคนเข้ามาเขาก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ เราสามารถเลื่อนนะคะ drag and drop นะคะ ก็คือมาวางไว้ในจุดที่เราต้องการได้ค่ะ มันก็จะอยู่ตรงกลางมากขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ เพิ่มส่วนท้ายค่ะ เป็น footer นะคะ ตรงนี้เราคลิกเข้าไปเราก็สามารถเขียนข้อมูลนะคะ ผู้จัด หน้านี้จะเกิดขึ้นในทุกๆส่วนเลยนะคะ ค่ะ นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วเราก็ตั้งให้มันตรงกลางแบบนี้นะคะที่เมนูด้านนี้ค่ะ แล้วก็พื้นหลังของส่วนก็ปรับได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็ไปทำหน้า2ค่ะนะคะไปที่ หน้า2 Portfolio ค่ะนะคะหน้านี้ ค่ะจะเห็นว่าไอ้ footer เนี่ยค่ะก็จะปรากฏขึ้นหมดเลยนะคะ หน้า2ก็ทำเหมือนเดิมค่ะต้องการที่จะแทรกใช่ป่ะคะก็กดแทรกแล้วก็ใส่ ช่องข้อความลงไป นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะนี่เราก็พิมพ์เข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะพิมพ์ได้ตลอดเลยนะคะ เช่น ในหน้านี้นะคะเราต้องการที่จะใส่ แบบนี้สมมติเกดใส่ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นพอร์ตใช่ป่ะคะเราอาจจะใส่ คลิกไปที่บวกนะคะแล้วก็ สมมติเกดจะใส่รูป Classroom นี้ลงไป ใส่รูปแล้วก็ใส่ยกเลิกครอปแบบนี้นะคะปุ่มนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีบอกว่า คลิปการสอนนะคะ แล้วเราก็กด คลิปนี้ค่ะเกี่ยวกับ Google Classroom แล้วก็สร้างลิงก์นะคะ ใส่ YouTube ที่เราสร้างเอาไว้แล้วนะคะที่เรามีอยู่นะคะก็พิมพ์เข้าไปนะคะในนี้ค่ะ ตรงนี้เก๋จะข้ามไปก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้สอนการสร้าง Hyperlink ไว้แล้วอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่ารูปภาพมันก็จะดูสวยงามนะคะสมมติฝั่งนี้เราก็ใส่เข้าไปอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถใส่ คลิป 2 อันนี้คลิป1นะคะนี่คลิป2ค่ะส่วนไหนที่ไม่ต้องการนะคะเราแม้ว่ามันจะเป็น layout เราก็สามารถกดถังขยะเพื่อลบส่วนนั้นได้นะคะที่ไม่ต้องการนะคะมันก็จะดูโอเคขึ้นนะคะในหน้า2เราก็มีข้อมูลเรียบร้อยละนะคะ ถัดมาค่ะเรามาดูว่าหน้าตาของเว็บไซต์เราเป็นอย่างไรนะคะวิธีการก็คือเราไปดูที่ด้านบนค่ะแสดงตัวอย่างค่ะ หน้าเว็บเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลองดูหน้าแรกค่ะ จะไม่มีเมนูด้านขวาปรากฏมาให้นะคะแต่ถ้าบนมือถือเป็นอย่างไรเรามาคลิกที่คำว่าโทรศัพท์ค่ะ Google Sites ที่เป็น New Google Sites เนี่ยจะเป็น responsive นะคะก็จะ หน้าตาก็จะ ปรับตาม มือถือโมบายด้วยนะคะ ตรงนี้จะมีแสดงแท็บด้านข้างนะคะเมนูจะอยู่ด้านข้างแทนนะคะสำหรับโทรศัพท์นะคะ ค่ะ แล้วก็แท็บเล็ตจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะแท็บเล็ต ค่ะ นี่นะคะ ถ้าดูเสร็จแล้วก็กากบาทนะคะกากบาทนะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าแก้ไขหน้าเว็บนะคะ สำหรับในกรณีที่เรามีผู้ร่วมสร้างเว็บไซต์นะคะเราสามารถที่จะเพิ่มเขาเป็นผู้ช่วยได้นะคะกดที่ปุ่มบวกด้านนี้เลยค่ะด้านบน แล้วก็พิมพ์อีเมลของคนที่เราต้องการให้เขาช่วยแก้ไขนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะเลือกคำว่าแก้ไขไฟล์โดยตรงนะคะ แล้วกดส่งค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ตรงนี้จะเห็นว่าเขาสามารถแก้ไขไฟล์ได้โดยเข้าผ่านอีเมลตัวนี้เข้ามานะคะ ทำเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ นะคะเราก็จะมีคนที่ ช่วยกันประสานแก้ไขเว็บไซต์นะคะในกรณีที่เราทำโปรเจกต์ด้วยกันนะคะสำหรับการเอาเว็บไซต์ไปทำโปรเจกต์หรือทำเว็บโรงเรียนเป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะก็จะมาที่ปุ่มเผยแพร่ค่ะเวลาเราทำเว็บไซต์เสร็จแล้วนะคะเราก็เผยแพร่นะคะ ที่ปุ่มเผยแพร่เราสามารถที่จะเขียนชื่อที่เราต้องการได้นะคะเนี่ยค่ะมันก็จะคัดลอกมาจากชื่อของเรานะคะแล้วข้างล่างก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์นี่คือชื่อเว็บไซต์ของเรานะคะถ้าเราชอบชื่อนี้เรากดเผยแพร่เลยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อได้นะคะสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะแต่มันจะต้องเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า sites.google.com/ จุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเผยแพร่เสร็จแล้วนะคะ เราก็แก้ไขต่อได้เหมือนกันค่ะแล้วทุกครั้งที่เราแก้ไขเราก็กดเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะมันบอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่เผยแพร่ให้ตรวจสอบนะคะเราก็แบ็กกลับไป นะคะ แต่ถ้าเราพิมพ์เพิ่มค่ะเช่นนะคะตรงนี้เราพิมพ์เพิ่ม เรากดเผยแพร่ค่ะ ก็จะมีฉบับล่างกับเผยแพร่ล่าสุดนะคะฉบับล่างคือฉบับที่เราเพิ่งแก้ไขไปนะคะเขาก็จะเปรียบเทียบให้เราดูเราก็กดเผยแพร่นะคะ แปลว่ามันก็จะอัปเดตให้ในลิงก์ที่เราเผยแพร่เข้าไปนะคะ ค่ะลิงก์นะคะถ้าเราต้องการที่จะลิงก์แชร์กับคนอื่นเรากดที่ปุ่มนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์ของไซต์ที่เผยแพร่แล้วค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีลิงก์ของเว็บไซต์นะคะกดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็คลิกไปวางตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีคำว่า portfolio ด้วยตรงเพราะว่าเราอยู่ในหน้า2ใช่ป่ะคะเราอาจจะลบตรงนี้ก็ได้ค่ะมันเกินมา enter นะคะ นี่คือลิงก์ของเว็บไซต์เรานะคะนี่คือลิงก์ของเว็บไซต์เราค่ะ จะยาวๆแบบนี้นะคะค่ะ หลังจากนั้นนะคะวิธีการที่เราจะทำให้ลิงก์มันสั้นเราก็อาจจะไปหา เว็บไซต์ที่เขามีบริการนะคะทำให้เว็บไซต์เราลิงก์สั้นนะคะเราก็ copy ลิงก์นี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปเว็บอย่างเช่นนะคะ bit.ly ค่ะ ล็อกอินนะคะ Account ให้เรียบร้อยเกดล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมาครั้งแรกก็คือสมัครใช้งานก่อนฟรีนะคะ แล้วก็สมัครใช้เสร็จกดคำว่า create ค่ะ เอาลิงก์ยาวๆนั้นนะคะ มาวางค่ะ แล้วกด create นะคะ create มันก็จะมีลิงก์สั้นให้นะคะ แต่ลิงก์สั้นเนี่ยมันจะจำยากค่ะ ให้เราลบตรงนี้ทิ้งนะคะ แล้วเราก็สร้างนะคะ ชื่อที่เราต้องการค่ะ สมมติเกดตั้งว่า test นะคะ13 ค่ะ แล้วก็กด save ดูว่ามันอนุญาตหรือเปล่า ถ้ามีคนใช้แล้วอาจจะไม่ได้นะคะ อันนี้ยังไม่มีใครใช้ชื่อนี้นะคะ กด copy ค่ะ กด copy เพื่ออะไร เราจะได้จำได้เอาไปวางไว้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ กลับมาที่เว็บไซต์นะคะ ปกติที่เกดทำก็คือเกดก็จะมาที่ เว็บไซต์ แล้วก็เวลาแก้ไขก็คือกดที่คำว่าแก้ไขหน้านี้นะคะ เมนูแก้ไขจะกลับเข้ามา ก็จะเป็นโหมดที่คุ้นเคยนะคะ เกดก็จะไปวางไว้ตรงแถวนี้นะคะ แล้วก็ paste ค่ะ นะคะนี่คือเว็บไซต์เรานะคะ นะคะจะได้ไม่ลืมไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือชื่อเว็บไซต์เราแบบย่อนะคะ เวลาคนเราให้คนอื่นพิมพ์นะคะ เขาต้องพิมพ์ผ่านเบราว์เซอร์นะคะ ไม่ได้พิมพ์ผ่านกล่อง search คือกดที่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ด้านบนตรงนี้ค่ะ พิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วกด enter นะคะ มันก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะคะ นี่คือโหมดแก้ไขเนอะนะคะ แก้ไขเสร็จแล้วอย่าลืมกดเผยแพร่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำเว็บไซต์แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้บัญชีของ Google นะคะ G Suite หรือว่า Gmail ก็ได้นะคะ แล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ New Google Sites นะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็น responsive นะคะ ใช้สำหรับการ พูดคุยเหมือนเป็นแชร์ข้อมูลกับผู้เรียนทำเป็นเว็บโรงเรียนก็ได้นะคะ หลายๆโรงเรียนก็เอาไปใช้งานนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ